คลิปนี้นะครับจะทำให้คุณรู้ว่าราศีกับลัคนาอะไรแม่นกว่ากัน และพร้อมด้วยวิธีเช็คหาลัคนาด้วยตัวคุณเองครับผม ก่อนอื่นนะครับมารู้จักกันก่อนนะครับว่าราศีคืออะไร และทำไมบอกว่าดูแล้วไม่ค่อยแม่นเลยแน่นอนครับว่าหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบลัคนานะครับจะแม่นกว่าราศีเยอะเลยทีเดียวครับและนี่แหละครับคือวิธีการหาราศีนะครับซึ่งจากหลักของดาราศาสตร์โลกจะโคจรรอบดวงอาทิตย์แต่หลักโหราศาสตร์นะครับจะใช้มุมมองที่สลับกันคือเขาเอาโลกนะครับเป็นแกนแทนอาทิตย์ซึ่งจะให้ผลเหมือนกันนั่นเองนะครับคือ365 วันหรือ 1 ปีจึงครบรอบนั่นเองนะครับซึ่งโลกนะครับที่ใช้แทนแกนทางโหราศาสตร์นะครับจะเรียกว่าจักรราศีเรานะครับจะเอาจักรราศีนะครับมาแทนแกนโลกนั่นเองนะครับซึ่งจักรราศีมีทั้งหมด12 ราศีนะครับโดยพระอาทิตย์จะโคจรในแต่ละราศีเป็นเวลา 30.5 วันหรือนะครับตกราศีละ 1 เดือนนั่นเองครับในจักรราศีนะครับจะแบ่งออกเป็น 12 ราศีนะครับและ 1 ราศีจะแบ่งออกเป็น 30 องศาและ 1 องศาจะเท่ากับ 1 วันนั่นเองครับฉะนั้นนะครับการที่อาทิตย์นะครับจะหมุนจนครบรอบจักรราศีจะใช้เวลาทั้งหมด 1 ปีนั่นเองจึงจะวนครบรอบ 12 ราศีครับซึ่งถ้าช่วงเวลาที่คุณคลอดออกมาและตกในช่องราศีไหนนะครับคุณก็จะเป็นคนราศีนั้นนั่นเองครับซึ่งการหาราศีจะเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งในการหาลัคนาเท่านั้นและนี่แหละครับคือที่มาของราศีนั่นเองครับซึ่งนะครับคุณจะเห็นว่าถ้าคุณนะครับดูดวงแบบราศีครับใครก็ตามนะครับที่เกิดในช่วง 30.5 วันนี้ในช่วงเวลานั้นจะเป็นราศีเดียวกันหมดเลยครับทุกคนแน่นอนครับว่าถ้าคิดแบบหลักเหตุและผลนะครับมันจึงเป็นไปแทบไม่ได้เลยครับว่าคนที่เกิดในช่วงเวลา 30.5 วันนี้ดวงจะต้องเหมือนกันรวยจะต้องรวยเหมือนกันซวยจะต้องซวยเหมือนกันและดีจะต้องเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการดูแบบราศีนะครับผมจึงบอกเลยครับว่ามีโอกาสแม่นน้อยมากๆเลยก็ว่าได้ครับคราวนี้นะครับมาดูกันต่อนะครับว่าวิธีการหาลัคนานะครับเป็นวิธีการหาแบบไหนครับซึ่งนะครับการหาลัคนานะครับจะใช้หลักของดาราศาสตร์ครับคือการใช้หลักที่โลกหมุนรอบแกนตัวเองโดยนับจุดเริ่มหมุนนะครับคือช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าในวินาทีแรกนั่นเองครับซึ่งจุดสตาร์ทเริ่มนับเป็นราศีแรกจะยึดวิธีการหาราศีที่ผมบอกไปครับว่าราศีของคุณอยู่ในช่วงเวลาไหนนะครับนั่นคือเมื่อคุณรู้แล้วนะครับว่าคุณอยู่ราศีไหนก็ให้เอาราศีนั้นนะครับมาเป็นจุดตั้งต้นในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นในวินาทีแรกนั่นเองครับเช่นนะครับถ้าคุณเกิด 18 พฤษภาคมนะครับซึ่งตกราศีพฤษภก็ให้คุณนะครับนับช่วงเวลาดาวอาทิตย์ขึ้นเป็นราศีพฤษภและก็ให้นับวนไปเรื่อยๆนั่นเองครับซึ่งการที่โลกหมุนรอบแกนนะครับจะใช้เวลาทั้งหมด 24 ชั่วโมงหรือ 1 วันนั่นเองซึ่งหลักโหราศาสตร์นะครับจะใช้จักรราศีมาแทนแกนโลกครับโดยจักรราศีจะถูกแบ่งออกเป็น 12 ราศีฉะนั้นช่วงที่โลกหมุนรอบแกนตัวเองนะครับจักรราศีก็จะหมุนไปเรื่อยๆตามแกนโลกนั่นเองครับซึ่งเวลาที่ผ่านไปของแต่ละช่วงเวลานาทีครับลัคนาก็จะเคลื่อนที่ไป เรื่อยๆและจะตกไปในช่องของแต่ละราศีทันทีครับถ้าคุณคลอดออกมาในช่วงเวลานั้นๆนั่นเองครับคุณก็จะเป็นคนลัคนาราศีในช่วงเวลานั้นๆครับและนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเวลาตกฟากหรือการผูกดวงของคุณได้เกิดขึ้นแล้วนั่นเองครับซึ่งแต่ละราศีนะครับจะมีอันโตนาทีไม่เท่ากันครับเช่นชาวราศีกุมนะครับจะมีเวลาอันโตนาทีอยู่ที่96นาทีแต่นะครับราศีตุลนะครับจะมีเวลาอันโตนาทีมากถึง168นาทีเป็นต้นครับที่เวลาไม่เท่ากันนะครับเพราะว่านะครับแกนโลกเอียง 23.5 องศาและวงโคจรของโลกนะครับจะเป็นวงรีนั่นเองครับทำให้ในช่วงเวลานะครับที่ทำมุมรีนะครับจึงเป็นระยะเวลาที่สั้นกว่าช่วงเวลาอื่นๆนั่นเองครับซึ่งถ้าเอาเวลาจำนวนนาทีของแต่ละราศีมาบวกกันจะครับจะได้ 1,440 นาทีนั่นก็คือ 24 ชั่วโมงหรือ 1 วันนั่นเองครับสรุปนะครับก็คืออันโตนาทีคือจำนวนนาทีนะครับที่โลกหมุนรอบตัวเองโดยที่นะครับโลกจะหมุนตัวเองครับหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์และนะครับโลกก็จะหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าครบ12 ราศีนั่นเองครับซึ่งราศีสุดท้ายนะครับจะเป็นราศีก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นและนะครับเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาครับก็จะเริ่มนับวนใหม่อีกครั้งจนกว่าจะครบ12 ราศีอีกเช่นเดิมครับมันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆและนี่แหละครับคือวิธีการคำนวณหาลัคนาคุณจะเห็นนะครับว่ามันจะมีความละเอียดแบบยิ่งกว่าราศีเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับและแน่นอนครับว่าต่อให้คุณเป็นแฝดนะครับคลอดออกมาติดๆกันนะครับตาครับแฝดคนหลังนะครับหากคลอดออกมาในช่วงเวลานาทีที่ลัคนาข้ามราศีไปแล้วแน่นอนครับว่าคุณกับแฝดอีกคนของคุณจะเป็นคนละราศีกันเลยทีเดียวครับฉะนั้นนะครับคุณจะเห็นได้เลยครับว่าลัคนายังไงก็แม่นกว่าราศีแบบเทียบกันไม่ติดกันเลยทีเดียวซึ่งผมนะครับได้ทำตารางการหาลัคนาแบบสำเร็จรูปขึ้นมานะครับซึ่งจะมีความแม่นยำถึง 70% เลยทีเดียวนะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับส่วนที่แปรผันลบไป 30% เพราะว่านะครับจุดแปรผันหลักอยู่ที่อันโตนาทีนั่นเองนะครับเพราะว่าอันโตนาทีในแต่ละราศีไม่เท่ากันนี่แหละครับมันจึงเป็นตัวแปรนะครับที่ทำให้ความไม่ชัวร์เกิดขึ้นนั่นเองซึ่งนะครับถ้าหากใครนะครับอยากรู้ลัคนาของคุณแบบชัวร์ๆแบบ 100% นะครับก็ให้แอดไลน์นะครับช่องของผมนะครับแล้วส่งข้อความมาหากันได้เลยนะครับแล้วผมจะบอกลัคนาที่เป็นของคุณแบบ 100% ให้เลยครับจากตารางเปรียบเทียบนะครับคุณต้องรู้ก่อนนะครับว่าคุณเกิดช่วงเวลาไหนในช่องสีเหลืองนะครับและนะครับในช่องแรกก็คือราศีของคุณนั่นเองครับคราวนี้นะครับให้คุณไล่ไปดูในช่องสีดำต่อครับว่าคุณเกิดในช่วงเวลาไหนก็เพียงแค่นี้แหละครับคุณก็จะรู้แล้วครับว่าคุณเป็นคนลัคนาอะไรครับและแน่นอนครับว่าเพื่อความแม่นยำนะครับให้คุณใช้ลัคนาในการดูดวงเป็นหลักนับจากนี้เป็นต้นไปได้เลยครับ